กัดแล้วครับ กบยางแก้คันนะครับ อยู่ครับ กบยางแก้คันนะครับ กัดไปไกลเลย ไกลมากครับตรงนี้ ลำบากนะครับ หมายแต่ โอ้ยหมุดยาก มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค ลากมาได้แล้วครับ ไกลหน่อยครับ ปลาช่อนนะครับกัดกบยางแก้คัน สีเหลืองครับสีเหลือง หมายค่อนข้างลำบากหน่อยครับ นี่ครับ ส่งพักนึงครับ กบยางแก้คันสีเหลืองครับปลาช่อนครับ ไซส์ครับ พอพอได้ครับไซส์ หมายเป็นหมายคลองนะครับ นะครับไม่เป็นคลอง ตีข้ามฝั่งเอาครับผมตีข้ามฝั่งเอา พอดีใช้สาย พี อี ต้องสาย พี อี ใหญ่นะครับงั้น อย่างนั้นจะขาดเอาครับ ผมใช้ใช้ พี อี สามครับ กบยางแก้คันครับ สุดยอดครับ